เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame มาเจอ สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame มันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับผมมาโผล่กันที่อวกาศนั่นเองครับผมวันนี้ GaoGame น่าจะพามาทดลองอะไรใหม่ๆกันบ้างครับผมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับผมก็เป็นโลกนะครับผมแล้วก็ดวงจันทร์นั่นเองครับผมใครๆก็รู้นะฮะว่าดวงจันทร์นี่ฮะเป็นบริวารของโลกครับผมเคลื่อนตัวในการหมุนรอบโลกนั่นเองครับผมแต่วันนี้นะฮะเกิดมันผิดแหวกแนวนิดหน่อยครับผมจะทำให้ดวงจันทร์ครับผมไม่โคจรรอบโลกนะฮะแต่ดวงจันทร์กำลังพุ่งเข้าหาโลกนั่นเองครับผมโอ้โห นะฮะโลกนะฮะที่ใหญ่กว่าดวงจันทร์ประมาณ4เท่านะครับผมแต่โดนนะครับผมดวงจันทร์เนี่ยพุ่งใส่โลกอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมด้วยนะฮะผมจะตั้งให้ดวงจันทร์นี่แหละครับผมพุ่งไปยังนี่เลยฮะประเทศไทยของเราตรงนี้นั่นเองครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเรานะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองกันได้เลยครับผมผมจะตั้งความเร็วนะครับผมอยู่ที่ประมาณครับผมประมาณ1วิกันนะ1วินาทีนะครับผมต่อกิโลเมตรนั่นเองครับผมนะตอนนี้นะฮะ ลองกดดูก่อนช้าๆอย่างนี้ครับผมนี่ฮะตอนนี้ครับผมความเร็วฮะก็ไม่เท่าไหร่ครับผมขอเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันฮะ ก็เริ่มเร็วแล้วนะฮะเอาประมาณนี้แล้วกันครับผมจะได้เห็น ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมตอนนี้นะฮะใจจดใจจ่อแล้วนะฮะดวงจันทร์ของเราครับผมเจอแรงโน้มถ่วงนะฮะแรงดึงดูดของโลกครับผมดึงดูดเข้าไปหาโลกครับผมโอ้โหน่าตื่นเต้นนะฮะเหลือนะฮะประมาณ 10,000 กิโลเมตรครับผมดวงจันทร์ก็จะถึงประเทศไทยของเราแล้วนะฮะ ใจจดใจจ่อกันเลยนะฮะนี่ฮะรัศมีอยู่ตรงนี้ครับผมประมาณ 10,000 กิโลเมตรนะครับผมเราจดจ่อแล้วฮะนี่ฮะมาแล้วครับผมดวงจันทร์ครับผมมาแล้วฮะเข้าที่ประเทศไทยเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โห อันดับแรกครับผมโอ้โหเจอแสงวาบขนาดนี้เลยครับผมโอ้โหครับเป็นการปะทะกันครับผมของ ดวงจันทร์แล้วก็โลกแล้วก็เกิดระเบิดดอกเห็ดอย่างนี้เลยครับผม อย่างแรกที่เราเห็นคือแบบโอ้โหทั้งฝุ่นครับผมทั้งนะฮะเศษฮะของดวงจันทร์ที่แตกสลายออกมาครับผมแล้วก็โลกของเราเนี่ยก็โดนนะฮะปกคลุม ไปด้วยนะฮะฝุ่นทั้งต่างๆนานาครับผมที่เราเห็นตอนนี้นะฮะแล้วก็เศษอุกกาบาตเศษดินที่กระจายออกมาครับผมโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะฮะวันสิ้นโลกนะฮะอันนี้มันคือวันสิ้นโลกจริงๆครับผมเนาะตอนนี้ครับผม คือดวงจันทร์นะฮะก็ถือว่ามีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับผมกระแทกโลกไปแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้โหจ้าเลยฮะถึงกับระเบิดเลยครับผมโลกของเรานะฮะ โอ้โหนี่แหละฮะไม่รู้ว่า จะเป็นไงนะฮะ แตกสลายไปหมดเลยครับผม มีนะฮะ อุ้ยทั้งฝุ่นละอองนะฮะทั้งความร้อนนะผมขอคลิกโลกดูก่อนแล้วกันครับผมโอ้โหตอนนี้นะฮะผมขอดูนะฮะ อุณหภูมิพื้นผิวของเราฮะของโลกนะฮะสูงถึง 4,000 องศาเซลเซียสเลยครับผม โอ้โหคือแบบมอดไหม้ทั้งดวงดาวเลยนะฮะ คงไม่มีใครรอดเลยก็ว่าไปได้ฮะแม้แต่แบคทีเรียนะฮะโอ้โหนี่แหละฮะ ขอดูโลกนะฮะตอนนี้ก็ยังจะเขาเรียกว่าอะไรฮะยังปกคลุมไปด้วยนะฮะ ฝุ่นละอองครับผมนี่ฮะเราขยับเข้าไปดูครับผมโอ้โห เราเห็นแล้วฮะว่าโอ้โหพื้นดินเนี่ยฮะมัน ระเหยแตกแบบออกไปหมดเลยครับผม เหลือแต่แบบโอ้โหฝุ่นละอองที่ปกคลุมนะฮะตอนนี้ฮะ ผมขอดูโลกสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะอุณหภูมิก็ยังสูงแบบเกือบ 4,000 องศาคงไม่มีสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลืออยู่ครับผมระยะเวลาตอนนี้นะครับผมขอดูนะฮะระยะเวลาตอนนี้ครับผม ประมาณนะฮะ33 นาทีฮะครึ่งชั่วโมงแรกนี่คือโอ้โหคงไม่มีใครเหลือแล้วนะฮะแม้แต่แบคทีเรียนะครับผมขอเพิ่มความเร็วนะฮะสักหน่อยนะฮะเพิ่มความเร็วนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ครับผมไป1ชั่วโมงแล้วนะฮะก็ยังมีนะฮะโอ้โห ทั้งฝุ่นละอองครับผมทั้ง กระจัดกระจายอยู่บริเวณโลกเลยครับผม1ชั่วโมงผ่านไปครับผม ขอเพิ่มความเร็วหน่อยกันฮะ นี่นะฮะ ก็ ไม่เหลือฮะผมไม่เห็นดวงดาวเหลืออยู่เลยครับผมตอนนี้นะฮะคือพูดง่ายๆคือแบบ โอ้โหแตกไปแล้วฮะโลกของเราน่าจะแตกไปที่เรียบร้อยแล้วฮะดูจากก้อนตรงนี้ก็เหลือแค่ก๊าซอย่างเดียวครับผมโอ้โหไม่เหลือครับผมนี่ฮะอุณหภูมิก็ยังสูงแบบแต่ลดแล้วฮะเหลือ400ฮะก็คือสรุปก็คือดวงจันทร์เนี่ยพุ่งชนโลกเนี่ยคือแบบไม่เหลืออะไรเลยจริงๆครับผมแม้แต่ฝุ่นละอองคือแบบแตกไปหมดทุกแขนงเลยครับผม โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะครับผม นี่ฮะเวลาผ่านไป3วันเนี่ย นี่ฮะโอ้โหคือแบบหายกระจายไปหมดเลยฮะ โลกของเรานี่คือหายไปเลยฮะผมขอเร่งความเร็วดูด้วยกันฮะ10 วัน 14 วันก็คือไม่เหลือเลยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะกลายเป็น ฝุ่นละอองแล้วก็กระจายไปเลยครับผมนี่ฮะ ไม่เหลือนะฮะมวลอะไรสักอย่างเลยครับผมรัศมีทุกอย่างความหนาแน่นคือหายไปหมดเลยครับผม 4 เดือนผ่านไปครับผมคือสรุปนะฮะถ้าดวงจันทร์ชนโลกนะครับผมก็คือไม่เหลืออะไรเลยครับผมคือแตกสลายแบบไปในพริบตาเลยฮะทั้งดวงจันทร์แล้วก็โลกของเรานั่นเองครับผมโอ้โหเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะกับเหตุการณ์นี้นะครับผมนี่เป็นแบบจำลองนะครับผมใครอยากให้จำลองอะไรแบบไหนนะฮะบอกกันได้นะครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมกับการจำลองนะฮะดวงจันทร์ชนโลกครับผมแล้วก็ชนที่แรกที่ประเทศไทยเลยฮะแล้วก็แตกสลายไปครับผมนี่ฮะ1 ปีนะฮะ12 เดือนผมคลิกไปก่อนฮะ1 ปีปุ๊บก็ คือแบบกระจายไปเลยฮะช่วงแรกๆนะฮะก็อาจจะมีแบบเป็นลูกโลกอยู่นะฮะมีฝุ่นละอองมีอะไรสักอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าเวลาผ่านไป1 ปีนี่คือหายไปหมดในพริบตาเลยฮะโลกของเรานะครับผมโอ้โห ดูแล้วก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการจำลองนะฮะเวลาดวงจันทร์นะฮะพุ่งชนโลกของเราแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองครับผมวันนี้GaoGame พลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ